มีแต่บักค้อยามมื้อสวย สิได้เซาหิวนอน ข้อยละหิวนอนหลายหลาย เนี่ย โอ้ย มือเอเลี่ยน <laughs> ปอกบักค้อ ฮู้จักบักค้อบ่ครับ ไทภาคกลาง ไทภาคใต้ ไทเหนือ บ้านข้อยเอิ้นว่าบักค้อ บักค้อ แต่ลูกค้อนี่กินมันส้มๆ น้ำลายไหลหย่อยๆ แล้วข้อยก็ได้ อยากคักอยากแน่ อย่าออกกล้องติ เอาหน้ามาเอเลี่ยน <laughs> นะครับ การเป็นอยู่ของคนอีสาน กินง่ายๆ สบายๆ อากาศมันร้อนก็เลยอยากกินส้ม คำว่ากินส้มของภาคอีสานก็คือการหาอยู่หากินแบบเปรี้ยวๆ ตอนมันอากาศมันร้อนๆ จะได้สดชื่นตาแจ้งจ่างป่าง ไผบ่เคยกิน ข้อยเคยกินอย่างคัก แต่เป็นเด็กน้อย ขึ้นกินทั้งต้น กินทั้งปากออกทั้งดาก พี่น้อง แก้ตรงอยู่ทั้งต้นค้อเลย บักขามอ่อนคือกัน เว้าเรื่องประวัตินะครับ การทำมาหากินของคนอีสาน ก็มีประวัติกันยาวนาน มีมากมายในการอยู่การกิน แล้วก็วิถีชีวิต ผู้ใดก็คิดนำว่าไทอีสานมากินง่ายแท้ กินง่ายแล้วมันพื้นที่มันบ่ค่อยมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ คือภาคใต้ คือภาคกลาง นนทบุรีจั่งซี้ ปลูกทุเรียนหน่วยละราคาเป็นหมื่น ราคาเป็นร้อยสองร้อย แต่ภาคอีสานนี่ บักค้อพวงละ 5 บาทยังยาก เอาไปขายตลาดเช้านี่ พวง 5 บาทนี่ หาคนสิซื้อก็บ่มี ผักเกษตรกำละ 5 บาทก็บ่มีคนซื้อ เอ๊ะ ภาคอีสานเฮานี่มีหยังขาย ผักกะเดาก็ผักละบ่เกิน 10 บาท ผักกะเดา เอาละ ว่าซั่นว่า เอเลี่ยนบอกว่าเอาละสิกิน ว่าซั่นว่า <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิปแล้วเราบ่ได้กินครับ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องท้องถิ่นไทยอีสานมวลประชาไทย <laughs> ทั้งหมดทั้งสิ้น สวัสดีครับ